สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Around the Car วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่อง ใบขับขี่หมดอายุ เกิดอุบัติเหตุ ประกันคุ้มครองหรือไม่นะครับ เนื่องจากในสภาวะปัจจุบันนะครับ มีการแพร่ระบาดของโรค Covid-19 นะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้เปิดให้ผู้ที่มีใบขับขี่หมดอายุนะครับ ได้จองต่อใบขับขี่แบบออนไลน์นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคิวในการจองออนไลน์นะครับ เต็ม ไปล่วงหน้าหลายเดือนแล้วนะครับ สำหรับคนที่ใบขับขี่หมดอายุแล้วยังไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็จะมีความกังวลว่า กรณีที่ใบขับขี่ของเราหมดอายุ แล้วเราขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ประกันจะยังให้ความคุ้มครองหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับคนที่ มีนะครับ เคยมีใบอนุญาตขับขี่มาก่อนแล้วหมดอายุนะครับ ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถชนแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ ประกันก็ยังจะให้ความคุ้มครองเหมือนเดิมนะครับ คือ ชดใช้ค่าเสียหายทั้งในส่วนของรถเรา แล้วก็รถของคู่กรณีนะครับ ส่วนที่ 2 คือ อยู่ในระหว่าง ถูกพักใบอนุญาตขับขี่ หรือใบขับขี่ถูกยึดนะครับ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ประกันก็ยังจะให้ความคุ้มครองเช่นเดิมนะครับ กรณีที่3นะครับลืมพกพาใบขับขี่นะครับ กรณีนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถชนแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ ประกันก็ยังจะให้ความคุ้มครองเช่นเดียวกับกรณีที่ 1 และก็กรณีที่ 2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับกรมการขนส่งทางบกได้เปิด แอปพลิเคชันนะครับ DLT License นะครับ เราสามารถ ทำใบขับขี่ออนไลน์ไว้ได้นะครับ ในกรณีที่ลืมพกพานะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่คิดจะซื้อรถนะครับ กรณีที่ไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนนะครับ แล้วซื้อรถเอารถมาขับนะครับ ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ ประกันจะไม่ชดใช้ในส่วนของรถเรานะครับ แต่ว่าประกันเนี่ยก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถของคู่กรณี และก็ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับ หมายความว่า ถ้าเราไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนเลยนะครับ ซื้อรถแล้วเอารถไปขับเกิดอุบัติเหตุเป็นฝ่ายผิดนะครับ เราจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถของเราเองนะครับ ประกันไม่คุ้มครองสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามนะครับที่คิดจะซื้อรถนะครับ ท่านจะต้องไปสอบใบขับขี่นะครับ ให้ได้เสียก่อนนะครับสำคัญมากนะครับ ค่าซ่อมรถก็ถือว่าแพงนะครับ ท่านจะต้องมาออกเงินเองนะครับ ถ้าท่านไม่มีใบขับขี่ ประกันเขาไม่คุ้มครองนะครับ ก็ สรุปง่ายๆนะครับว่าใบขับขี่หมดอายุ ประกันยังให้ความคุ้มครองเช่นเดิมนะครับ ยกเว้น ท่านไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใบขับขี่กำลังหมดอายุในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ แล้วค่อยไปต่อใบขับขี่นะครับ ก็ ท่านไหนนะครับที่ ชอบคลิปดีมีสาระเกี่ยวกับรถ หรือว่าประกันภัยรถก็สามารถกดติดตามไว้ได้ที่ช่อง Around the Car นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ